เป็นฝันที่แบบไกลเกินอ่ะต้องมีโรงแรมริมน้ำอ่ะถ้าคุยกับเพื่อนเพื่อนบอกมึงบ้าเหรอแบบเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วก็มนุษย์เงินหมุนอยู่เนาะ แล้วเฮ้ยวันหนึ่งกูต้องทำได้แล้วก็นั่นแหละก็คือตอนนี้สามสิบปลายๆฮะต้องมีโรงแรมริมน้ำให้ได้ สวรรค์สำราญมาจากสะหวันนะเขตบวกกับถนนสำราญชายโขงสโลแกน Where Good Old Day Meets Romance เนาะที่ซึ่งความโรแมนติกของสายน้ำแก้มด้วยความงามของวันวานก็คือเราเอาธรรมชาติกับวัยเด็ก มา present รวมกัน ตอนเป็นวัยรุ่นน่ะเคยชอบคันทรีซันตาเฟ่ loft แล้วก็ modern บ้างนิดหน่อยสุดท้ายที่เราเดินทางไปที่ไหนก็ช่างอ่ะฮอยอันปีนังหลวงพระบางอ่ะพอเราเห็นโคโลเนียลเนี่ยหัวใจจะเต้นแรงโอ้แสงนี่แหละคือสิ่งที่เราชอบสุดแล้ว มีฝรั่งมามาเดินมาเฮ้ย this own house แสดงว่าเราสอบผ่านนะ <laughs> จริงแล้วเราสร้างใหม่หมดเลยโดยที่ให้สถาปนิกไปนอนสะหวันนะเขตสองคืนและเราก็คารวะอดีต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อย่างอย่างห้องตกแต่งห้องหนึ่งเนี่ยชื่อ Vintage Emotion เนาะมันมาจากหนังเรื่อง Bridge of Madison County ของ Clint Eastwood ก็เลยอันดับแรกเลยคือต้องไปตามหา wallpaper ก่อน ก็เลยไปได้ wallpaper ที่เขานำเข้าจากต่างประเทศที่กรุงเทพแล้วก็ค่อยตามเก็บโคมไฟเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งเพื่อให้มัน match กับยุคประมาณของหนังก็คือประมาณ หนึ่งเก้าห้าศูนย์หกศูนย์ ประมาณนั้นครับ อ๋อโซบานี่ก็คือทำกับลูกชายเนาะบูกายชื่อลูกชายมันก็เลยเป็นเป็นส่วนผสมระหว่างผมกับลูกชายแบบ แล้วลูกชายเขาเก่งเรื่อง เรื่องไฟมากฮะคุมไฟโทนไฟนี่ฮะ ก็ ลูกชายก็มีส่วนในการตกแต่งมาก ทีนี้ก็ไปโตที่สะหวันนะเขตและขนาบข้างด้วยโรงหนังสองโรงใหญ่อันนี้ก็คืออินพุตเราในวัยเด็กดูหนังฟังเพลงเนาะแล้วเราก็ซึมซับกับมรดกที่ฝรั่งเศสทิ้งไว้เนาะรสนิยมการฟังเพลงการแต่งตัวอะไรเงี้ยฮะ ตอนเราเปลี่ยนการปกครองเราแต่เล็กก็อยู่กรุงเทพก็ไปอยู่แถวแถวสยามสแควร์อีกและในจุดนั้นน่ะเราชอบแต่งตัวเราชอบเกฮาวเราชอบเสื้อผ้าบนสยามเซ็นเตอร์เราเลย ทำเสื้อผ้าขาย จะเป็น step ฮะของคนมีฝันเหมือนกับเฮ้ยทำเสื้อผ้าแล้ว อยากมีร้านกาแฟร้านอาหารเราก็ทำร้านอาหารชื่อใบเมี่ยง และตอนที่ทำร้านอาหารก็ฝันใหญ่ขึ้นว่ากูต้องมีโรงแรม <laughs> ริมโขงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกับแฟนแล้วว่าสุดท้ายเราต้องกลับไปแก่และตายที่ริมโขงเท่านั้น แล้วเราก็ move กลับมาสร้างตัวที่นี่ ก็โดยมีแผนก่อนจะ move เป็น สิบ ปีนะฮะ โดยการผ่อนที่เปล่าไปก่อน เสร็จแล้วตอนที่เราขายตึกแถวได้อะเราก็เอามาโปะที่นี่แล้วก็ขอกู้เพิ่ม แต่ว่าผิดคาด เพราะว่าเราไม่ได้เดินบัญชีเลย statement แย่มาก พี่เล็กก็ขายของสะสมที่มีทุกอย่างเลยฮะ ขายฝันเล็กเพื่อพยุงฝันใหญ่ฮะ เพื่อให้ฝันใหญ่มันเปิดกิจการได้ โอ้ในช่วงนั้นก็คือกว่าจะผ่านไปได้แต่ละวันนี่แบบ หนักหนามากฮะ โอ้โหมันก็เนาะเป็นปัญหาครอบครัวนะครับเพราะมันหมุนไม่ทันเลยอย่างเงี้ยเคยมีลูกค้าคนหนึ่งเขาเขาเป็นเอ่อเขาเป็นสจ๊วตเนาะเขาบอกว่าเวลาเราเครียดอะเราไปวิ่งนะฮะกลับมาปัญหาเราจะเล็กลงนิดเดียวเองเลย มันอาจจะอาจจะไม่ได้มาภายในแบบหนึ่งสองปีสามปีห้าปีเนาะทำไปเรื่อยๆฮะเก็บเกี่ยวไปเรื่อยแล้วก็เหมือนกับสะสมประสบการณ์เนาะ เรียกชอบเซ็นในเวลาอวยพรคือว่าฝันแข็งแรงหัวใจแข็งแรงก็คือคุณก็ต้องทำตัวเองให้แข็งแรงไว้ก่อนเนาะในทุกด้านเหมือนกันสะสมความรู้สะสมร่างกายหัวใจสะสม passion ไว้ล้มได้ก็ลุกได้ประมาณนั้นฮะไม่ต้องท้ออาศัยเวลาและจังหวะ